สวยแล้วนะครับคลิปนี้ถ่ายสวยๆ
ค่ะมากินข้าวแล้วค่ะพี่น้อง
ดูผ้าเขาวาลิทิพย์หมอลำเจี๊ยบนะ
อ้อมหนูอ้อมหนู
หอมหนู
หนูหนู
ขากี
ส่วนแม่ทัพเนี่ยบีป้ากินอยู่แม่ทัพเนี่ย
ผมยิ่งเองแล้วเนี่ยหนู
ไปยิง
ยิ่งไม่อย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ยคนคือกันคือไปยิงกันเลย
เนาะ
เฮ้ย
หนูหัวหลัง
หนูบ้าไอ้หนู
ก็ได้ลงคนแรกมัน นี่หนูปากแดง
มันลบคน
หนูบ้าไอ้หัวหลานมันสิหนูแหล่แล้วเนาะ โอ้หนูแหล่ๆเลยนะ
เขามีแต่หนูปากแดง
คือกันเลยคนคือกันกินกันได้บ่น้อยเนาะคนคือหนูไหม <laughs> อันนี้ท่านผู้กำกับแหล่นะครับ <laughs> ผู้กำผู้กำกับจะได้ขึ้นแหล่วะเนี่ย
ว่า
โอ้ย
ว่าไงว่าอะไร
บัดใหญ่ๆเนี่ยนั่น หนูก็แหล่คนก็แหล่กินกันได้อยู่ไหนบัดนี้ <laughs> ผู้กำกับหนังรักบ้านเกิดนะครับ
ไอ้ เก็บของเฮียก่อนเด้อ
ตอน
เก็บของเก็บของลงไปก่อน
กตัญญู นะครับ
เอาลงไปก่อนจะค่อยเอาขึ้นมา มาห่อเกียร์ก่อน ห่อเกียร์มันเพราะว่ามันแตก
ยี่สิบเก้านี้ลงจอ
ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้านี้ทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์ เราไม่ฉาย
เขาไม่ใช้อีก
พ่อเขาไม่ให้ฉาย
หนังไงโพด
มันใหญ่พอด เขาก็ได้
<laughs> ก็เลย
เราจะฉายที่กลุ่มสิทธิ์ของภูศรีวิไลแฟมิลี่
อ่า นั่น
อ่า
เอาแต่
พร้อมกันทั่วโลก แล้วบอกไปก่อนมาภาพยนตร์เรื่องนี้นะ ใครไม่ดูเสียใจ
จักโมงจักโมง
เวลาเท่าไหร่นะไม่พูด
สองทุ่มยี่สิบเก้านาที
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 วันที่ยี่สิบเก้า
คือให้ให้ให้นะพี่น้องลองคิดบ้างว่ามันจะมันต้องมีเหตุมีผลมา ปล่อยวันที่ยี่สิบเก้า เวลายี่สองทุ่มยี่สิบเก้า
อ่า
ด้วย เงินซื้อบัตรแค่ยี่สิบเก้าคะแนน
ยี่สิบเก้าคะแนนนี่เขาเอาอะไรมาซื้อเอาเงินไหม
เอาเงินสิ ถ้าไม่เอาเงินมา
แล้ว หาเราอยู่เพื่อนก็ได้ไงตีกัน
จะเอาอะไรซื้อ
เอา
ก็ก่อนแล้วจังใครต่อ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ซ้อมกันเนาะ <laughs> โมโหเนี่ยอันยี่สิบเก้าคะแนนเขาเอายังแหลกอันเดียวว่าสิเอาใบบักซีด้าแลกได้บ่เขาอยู่ว่าอีกได้บ่เนี่ย
เอาไว้ของท่าน
อ่าน่ะ <laughs> เอาไปแลกอยู่ไสอีกล่ะ
คือบางคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นยี่สิบเก้าเดี๋ยว
อ่าน่ะ
พอหนังปล่อยไปปุ๊บจักอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
ที่มาอธิบายคำว่ายี่สิบเก้าให้ฟังว่ายี่สิบเก้าคืออะไร เป็นอย่างเขาก็ต้องใส่เข้ามายี่สิบเก้า
ครับ
ฉายก็ยี่สิบเก้า
ครับ
บัตรก็ยี่สิบเก้า
อ่าฮะ
เวลาปล่อยก็สองทุ่มยี่สิบเก้าเพราะอะไร
แล้วหนัง
มุเจ้าจะเข้าใจนะเมื่อวันที่หนึ่งนี่แหละมุเจ้าจะเข้าใจ
อ่า
สามโตตรง
มันสิออกสองเก่าอยู่บ่
วันที่หนึ่งเจ้าที่เข้าใจเลยว่าเป็นหยังคือต้องปล่อยวันที่ยี่สิบเก้า
มันสิออกสองเก่าบ่วะเนี่ย
พอรู้แล้ว <laughs> อืม
ถ้ามันออกสองเก้านี่ตลาดแตกอีกแล้วเนาะ
อื้อหือ
<laughs>
บนแน่เลย
อ่า
เพราะว่ามันมีอะไรที่มาดลใจ แล้วมี
อ่า
นี่อหย่างที่แบบว่า มาดลบันดาลให้ให้เห็นกับหูกับตาเลยนะ
อ่า
ก็เลยกล่าวกล่าวการันตีใต้มือนี่
ครับ
ถามว่า มันจะดีไหม
อ่า
หนังเรื่องนี้จะดีไหม ถ้าผมถามกลับไปว่า มีหลายคนนะถามว่า มันจะดีไหม
อ่า อ่า
ผมก็เลยอยากถามกลับไปว่า คุณจะดูไหมเว้ย
เออ
คุณดูหรือยังเนี่ย
<laughs> มีความคาดหวังกับหนังเรื่องแรกในชีวิตในทีมงานเราเป็นยังไงบ้างการคาดหวัง
เราไม่คาดหวังครับ
อ่า
เราไม่คาดหวังว่าเราหนึ่งเราจะได้กำไรหรือเราจะขาดทุน เราไม่คาดหวังตรงนั้น แต่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ
อ่า
เราอยากจะทำอะไรที่มันท้าทายใหม่ๆหน่อย
อ่า
อ่า แล้วก็อยากจะหาประสบการณ์ให้กับน้องๆในค่าย ให้เขาได้เรียนรู้ศิลป์การแสดง ไม่ว่าจะเป็นอยู่หน้าเวทีหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่มีศิลป์ในการแสดงเนี่ย
อืม
ต่อให้เราร้องดีแค่ไหน หรือว่าเราเล่นเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีคนเห็น เพราะนั้นนะครับ ทุกอย่างครับ มันจึงต้องอาศัยแสง
เขาเรียกว่า
อ่า
อืม
เปิดสปอตไลท์ให้ศิลปิน
เปิดสปอตไลท์ให้
อ๋ออันนี้คือเป็นการสร้างประสบการณ์
สร้างประสบการณ์
กับ
สั่งสมประสบการณ์ อืม
กับการแสดงของลูกๆในทีมเรา
แม่นครับ แม่นครับ อืมหลายคนอาจจะมองว่า โอ้ย
เอาโลกหนักหรอก
มาเฮ็ดเต้ยตั้มนี่
อ่า
นักแสดงกับว่ามีตัวดูด
อ่า
ไม่มีตัวดึง
อ่า
ปัดโอ้ มันมีสั้นอยู่
นั่นน่ะ
แต่เราไม่โชว์
เราเรายังไม่โชว์นะครับ
อืม มันสั้นอยู่ในหันละ
อยากรู้ต้องไปดู
<laughs> อยากดูต้องมาดูสิ
สอนยวงจีแล้วเนี่ยเลิกเลิก
อืม หรือบอกเลิกจนจกหาไม่เห็นอืม
เอาไมโครมานำบ่
อืม
ต้องเอาไมโครมานี่ดิ
รู้ไหม หนังเรื่องนี้นะ
อ่า
คนที่ไม่รู้จะบอกให้รู้ ไผ่ มนแคน
อ่า
ตาย
อ่า
ไม่ได้ร่วมแสดง
บ่ได้มา
ไม่ได้มา
แล้วสิบอกเฮ็ดหยังอ่ะ
เอาเขาบอกให้ฟัง
<laughs> ไปเอ้ยซื้อเขาเฮ็ดหยังนี่
บอกให้ฟัง
ติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
บ่ติดแล้วเนาะ
โอ้ยแกมีฟ้องมาให้จะได้บ่เนี่ย
ก็เราบอกว่าเขาไม่ได้มา
ฮะ
เอาฟ้องเรื่องอะไร
<laughs> อันผู้มานี่ผู้กำกับเหล่นี่มาแท้
มาแท้ครับ
มาแท้
ของแท้
ก็เคยอยู่คือกัน
ก็อยู่
แกมีก็เคยอยู่คือกัน
ก็อยู่คือกัน
โอ้
เขาอยู่สั่นแล้วอยู่น้ำตันเขาล่ะ
เออ
เห็นแล้วเขาจะตั้ง
<laughs>
เขาทุกสั้นอยู่
เยอะเต้
อืมแต่ที่พูดถึงเขาเขาไม่ได้มาไง
เออเขาไม่ได้มา
อืม เขาไม่ได้มา
<laughs>
ไม่ไม่ผิดอ่ะ
เอ้า
แต่เขาบอกมาไม่แปลก
แล้วถ้าเขามาดูล่ะ
แต่เขามาดูมันก็ดี
มันก็ดี <laughs> ถ้าเขามาดูนี่มันก็ดีใช่ไหม
มันก็ดี
ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่
เออบ่ผิด
หนังเรื่องนี้นะครับ
น้ำมันอันนี้ก็ได้เดี๋ยวทำเก็บ
ตัวที่จะ
ขยะ
ที่เปิดเผยความลับก็คือไอ้หำโตย
ขยะนั่งไว้รถ
ห้ามตัว
หำโตยเนี่ยเปิดเผยความลับทั้งหมดเลย เรื่องเล่ามันเป็นเรื่องเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้จบที่ตอนนี้พร้อมเด้
เมื่อจบในตอนนี้
เออ
ยังเหลืออีกประมาณสิบกว่าตอน
สิบกว่าตอน อ่า
เป็นสิบตอน
ไอ้หำตัวไปอยู่ไสบัดนี้ตอนนี้
ตอนนี้เราบวชอยู่
เอาบวชอยู่
บวชอยู่
โอเค
แสดงอยู่นี่โจนไว้ที่ดาเล่าใหญ่พุ่นล่ะ
ตอนนี้หลาเล่าเป็นสาว
โอ้ เนาะ
ไอ้หำโตยนี่ปรากฏตัว
เออ <laughs> ตอนนั้นไอ้หำตัวแล้วสิบ่เฒ่าแล้วบ่
ตายแล้ว
ตายจ่อยได้วันนี้ปรากฏตัว
ไอ้ปรากฏตัวแล้วเอาปรากฏเหลือแต่มาล่างกันนะ
ยังจะรูปไปบ่
โอ้ย เหลือแต่รูปดิ
<laughs>
จะเล่นโดนเนาะ
โอ้ยเป็นแต่ละตน
ไม่ได้ ไม่ได้ย่างยิ้มน้องเขาเลยวะ
ผู้ใดเด้อยากมาหารับบทนี้เด้อสูสิได้เห็นแต่รูปภาพ <laughs> อันฟังมึงเว้านี่ส่งเป็นแต่ บรรยากาศท้องทุ่ง
สุดยอดครับคือเราเอาความเรียวของธรรมชาติ
อ่า ฟังชื่อของตัวละครไปแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้คือไอ้หำโตย
ไอ้ตัว
นะครับชื่อจังซี่นี่ครับภาคกลางบ่มีแน่นอน
บ่มีบ่มีบ่มี
เป็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา
เราเอาความเรียวของธรรมชาติเราไม่มี ซี จี เราไม่มีเอฟเฟกต์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเรียวมาก
เฮาเฮาว่าเฮาสิเว้าภาษาอีสานอัน ซี จี นี่มาแต่ไส
ที่จริงก็ก็คืออ่าเครื่องช่วยเหลือไง
อ๋อคือช่วยเหลือเออ
ภาพกราฟงกราฟิกต่าง
อาจจะเป็นฉาก
อ๋อ
ๆอาจจะเป็นฉากที่มันอ่า
แปลงร่างมาแต่ฟ้า
อ่า
อ่า
หายตัวได้
อ่า
แต่เราไม่มีครับ
เราไม่มี
แต่หายตัวก็คือโดดน้ำตุ้ม
<laughs>
อืมบ่มีแนวอื่นบ่มีครับ
อ่า
อ๋อแล้วผ้าห่มเอา
ก็เอาเป็นว่าครับอยากจะให้
เอาลงกันของให้นอน
ลองติดตามและลองชมดูครับ
ฝากฝากห่มไปน้ำพี่เตือนเด้อ
ลองเบิงลองเอ่อ
เอาเออมารอบหน้ากันมาดูมาหลายๆรอบ
เอาไปเบิงว่า
เออมันจังได้
บ้านศรีวิไลเฮาเนี่ยมีหยังที่น่าค้นหาเยอะแยะ
สะสมไว้
อ่า
นะครับมีอะไรที่น่าค้นหาเยอะแยะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
หลังจากไปกราบพระบรมศพแล้วแล้วจังมาเฮ็ดกิจกรรม
สิ่งหนึ่งที่เอ่อหลายๆคนไม่รู้ นั่นก็คือความสามารถของน้องๆแต่ละคน
วันที่เท่าไหร่นะ วันที่แปดกรุงเทพ
อ่า
นะครับเราก็อยากจะดึงให้
เช้ามืดเลยเพราะว่า
พี่ได้ไปด้วยอยู่ใช่ไหม
เขา
เพราะว่า
จะได้เคลียร์งาน
หามุมยืนนะเอาง่ายๆซะ
พระอาจารย์ให้เราไปถึง
มีแต่ป้ายแดง
ประมาณ
อ่า
เท่านั้น
บ่ายสามเราก็ต้องไปถึงที่นั่น
มีแต่ป้ายแดง
มีแต่ป้ายแดง
ประมาณสักบ่าย
ครับเราเขาก็เลยอยากหาตรงที่ยืนหาแสงหาอะไรให้เขาเห็น
ถ้าจะเป็นรอบเป็นรอบต้องไปกราบ
เอ่อวันที่เก้าร้องเพลง
นะ คือบอกยังไงว่าต้องสปอตไลท์ให้เขาเพื่อ
ครับ
พี่จะได้เตรียมตัวไปไหม
ให้คนได้มองเห็นว่าเขามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน
จะได้เคลียร์งานน้ำแปดเก้านะ
นะครับก็คือประมาณนี้
แปดเก้า
ก็อยากให้เบิ่งอยากให้เห็น
อ้าวฝากไว้นำ
ต้องเคลียร์งานสามมันแปด
ครับ
อ่า
เก้า
ฝากไว้
ฝากไว้นำวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยุ่งเงี้ยเงี้ยแปดเก้าสิบ
พฤศจิ กายน
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดียวอย่างเดียว
แปด
สองทุ่ม
ยี่สิบเก้านาที
ยี่สิบเก้านาทีนะครับ
จันไปไหม
กับบัตรราคายี่สิบเก้าคะแนน
อีกไม่สิ
ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับ
แค่นั้นครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ฝากไว้นะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งหนีไปไหนถ้ายังไม่ได้ดูนะครับ
อืมถ้ายังไม่ได้ดูอย่าเพิ่งไปไหนครับ
ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้ฝากติดตามกันทุกคน
อืม อืม
นะครับที่ช่อง
เบิ่งก่อน ถามน้องไอ้
ผู้ศรีวิไลแฟมิลี่
นะครับนักแสดงมีแต่ผู้หน้าตาดีๆนะครับ แต่ว่าผู้กำกับนี่สิเหล่แน่นะครับ
วันจันทร์ไปก็จะไป
อืม
พุ่มครับติดตามแบบได้
บ่ได้วะ
หรือว่า <laughs> ว่าแม่เด็กเราเหล่มาตั้งแต่เกิด
บ่แล้วมาแล้วบ่
ตามแผน
อาจารย์แล้วบ่ซื้อผู้ดอก
ทาย แล้วมาแล้วบ่ทายแล้วมาน่ะนะปกติ
กันยังว่านักแสดงมีแต่ผู้หน้าตาดี
ปกติแล้วสีชมพูแล้วมาแล้วบ่ทาย
อ่าหนังเรื่องนี้นะครับ ผู้กำกับแล่อยู่คนเดียว นะครับ
อยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้ขาวเกรียงงาม
โอ้ ไปแหล่อยู่หม่องใดบัดนี้
อะไรเต้นโน่น
แล้วทายยากแล้วว่า
เอายี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ของ
เอาละเอาละนั่งทาแม่ห่วย
ช่องยูทูบ นะครับแล้วก็
ดีเลยอ่ะขนมันปิวอ่ะ
อ่า เอฟ ซี บ้านฮักศรีวิไลทุกๆที่นะครับอย่าลืมมาช่วยกันติดตามเป็นกำลังแรงใจ
ไป
ให้กับศิลปินแล้วก็ผู้กำกับน้องใหม่ของเรา
ไป
นะครับที่ช่องภูศรีวิไลนะครับส่วนคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ถ้าจะบอกว่าผู้กำกับน้องใหม่ ก็ไม่ใช่
ผู้กำกับผู้เฒ่าไหมหรือจังไหน
ผู้กำกับหน้าหล่อ
โอ้ย <laughs>